โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานแบบ Masterpiece ไปอีกหนึ่งลำ นี่เลย คิววันนี้เป็นคิวของหนุ่ม หนุ่มมาเท่นะครับ จากประเทศเบตง นี่ ส่งรถ PCX หนึ่งหกศูนย์ ใหม่ล่าสุด เรียกว่าแกะกล่องออกมาจากศูนย์บริการแล้วก็ส่งมาเลยทีเดียว นี่ครับ ดูเต็มๆลำก่อน นะครับ PCX หนึ่งหกศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสี่ โฉม สองพันยี่สิบสี่ ครับ อ่า ท่อดูสวยเลยทีเดียว ดูเต็มๆลำก่อน ปั๊บ อ้าวสำหรับคันนี้ถือว่าเป็น masterpiece อีกหนึ่งลำนะครับ ที่เรียกว่าเราจัดใส่ของที่เป็นของแบบ ชุดแต่งแบบพรีเมียมพรีเมียมแล้วก็ใช้งานได้จริงทุกรายการนะครับ ลูกค้ามีโปรเจกต์ที่จะขี่เจ้าคันนี้เนี่ยออกเนี่ยออกไปท่องเที่ยว กับหวานใจของเขานั่นเอง นี่ สิ่งแรกที่เห็นว่าชัดมากแล้วก็รู้สึกหลายคนอาจจะรู้สึกแปลกตาหน่อยนะครับ ก็คือชุดชิวหน้าของเขานั่นเองนะชิวหน้าชุดนี้นะครับเป็นชิวหน้าทรง touring นะครับเป็นของตรงรุ่น PCX หนึ่งหกศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสี่ อ่า เป็นชิวหน้า touring ของ Panther เขา นี่เลยนะครับ ถ้าให้เข้าใจก็คือว่ามันเป็นชิวหน้าทรง touring ที่ทำ หน้าตามาละไม้คล้ายกับพี่ใหญ่ของเขาก็คือ Forza สามห้าศูนย์นั่นเอง นะครับ แต่พิเศษตรงที่ว่าเขาบวกผนวกกับชุด กระจกมองไกลเข้าไปเลย นี่ มาตรฐานเลยทีเดียว ชุดชิลชุดนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้ากาก หน้ากากชิลตัวนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็นสามส่วนสามส่วนหลักๆเลยก็คือเป็นชุดหน้ากาก ตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดชิล ตัวนี้นะครับ และชุดกระจก นี่ฮะ กระจกมองไกล ดูเท่เลยทีเดียว แล้วก็ดู grand เหมาะกับการเป็น touring มากๆ ที่สำคัญคือเจ้ากระจกมองไกลเนี่ยนะครับ ระยะการมองเนี่ยถือว่าชัดแล้วแจ่มมากๆ นี่ครับ แจ่มมากๆ แล้วก็ถือว่าชัดเลยทีเดียว นี่ ชิวหน้าก็เป็นชิวหน้าแบบใส เดินทางปลอดภัยครับ อ่า นี่เลย จัดว่าเท่จัดว่าเท่นะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าอ่าเป็นงานที่ชิ้นงานเนี่ยถือว่าเนี้ยบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นชิ้นงานที่อ่าเรียกว่า ดูแล้วเนี่ย พรีเมียม ดูแล้วไม่มีข้อสงสัยนี่ นะครับย้ำนะครับว่าไม่ใช่งานดัดแปลงนะเพื่อนนะไม่ใช่งานดัดแปลงไม่ใช่งาน custom นะครับเป็นงานที่เราสั่งเข้ามาจากต่างประเทศแล้วก็ติดตั้งให้กับลูกค้าแบบตรงรุ่นเลยทีเดียว นี่ฮะ โอเคอ่ะอีกหนึ่งรายการพี่พี่มอสพี่มอส อีกหนึ่งรายการที่ก่อนที่เราจะลืมนะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกว่าจัดใส่อุปกรณ์ที่เรียกว่าตอบโจทย์การเดินทางและการใช้งานอย่างดีเลยทีเดียวก่อนที่เราจะลืมนะครับในส่วนของชุดโช้คหน้าก่อนนะครับชุดโช้คหน้าคันนี้เนี่ยช่วงล่างของคันนี้เนี่ยโช้คหน้าเปลี่ยนเป็นชุดอัปเกรด kit ของ วาย เอส เอส เรียบร้อยนะครับเราทำการอัปเกรดเปลี่ยนสปริงแล้วก็ใส่วงใส่วาล์วที่ทาง วาย เอส เอส เขาแนะนำมาให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเป็นของ วาย เอส เอส แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับแต่เราจะไม่เห็นนะว่ามันก็อยู่ข้างในนั่นเองนะครับผมอ่ะจัดการให้เรียบร้อยครับถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวอ่ะโช้คหลังเลยก็ได้นะครับโช้คหลังลูกค้าเลือกใช้เป็นงานของอ่า PROFENDER นะครับตรงรุ่นของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ นี่ครับตัวนี้จะปรับได้สามจุดนะครับก็จะมีปรับในส่วนของตัว compression คือค่ากดลงนะครับแล้วก็ปรับ rebound นะครับแล้วก็ปรับ preload นะครับสามจุดแต่หลักๆที่เราจะปรับเนี่ยก็คือจะปรับ compression กับตัว rebound นั่นเอง อ่า นะครับ อ่าในส่วนของตัวโช้คชุดนี้นะครับตรงรุ่น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ติดตั้งชุดอ่าล็อกน็อตกันขโมยให้เรียบร้อย นี่ฮะเป็นงานของ จี ที อาร์ ตำแหน่งนี้ โอเค ดูหล่อดูดูพรีเมียมเลยทีเดียวอ่ะถัดมาครับอีกหนึ่งรายการสำคัญก็คือ Crash Bar นะครับ Crash Bar ตัวนี้เป็น Crash Bar Lower นะครับก็คือจะมีในส่วนของชุดล่างนะครับแล้วก็ขึ้นมาบริเวณป้องกันชุดสีให้บริเวณนี้ประมาณนี้นะครับลูกค้าต้องการแบบเรียบหรูนะครับดูแบบไม่เยอะไม่เยอะไม่เทอะทะเกินไปนะ อ่าผลิตจากเหล็กหนานะครับอบสี powder coat ให้อย่างดีนะเมื่อมี Crash Bar ตัวนี้แล้ว Crash Bar จริงๆแล้วเนี่ยอ่าของ Panther ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่ชุดไฟ Spotlight ได้สองชุดนั่นด้วยนะ นี่ฮะด้านบนใส่ได้หนึ่งชุดแล้วก็ด้านล่างนี่ก็ใส่ได้หนึ่งชุดเช่นกันนะครับแต่สำหรับคันนี้เดี๋ยวลูกค้าลองใส่ไปก่อนหนึ่งชุดนะครับไปลองวิ่งดูก่อนว่าอ่าเพียงพอไหมต่อความต้องการแต่บอกเลยว่าอ่าเจ้าชุดไฟสปอตไลท์ที่ลูกค้าเลือกตัวนี้เป็น Road Glide เค ดี หนึ่งห้า นะครับตัว Road Glide เค ดี หนึ่งห้า เป็นตัวเล็กสุดของเขาแต่นะครับประสิทธิภาพหรือแสงของเขาเนี่ยถือว่าแจ่มเลยทีเดียวมาพร้อมกับแสงสามระดับด้วยกันคือแสงขาวเหลืองเป็นโหมด standby แสงขาวสูงนะครับแล้วก็แสงเหลืองอย่างเดียว อ่า body สวยงามเลยทีเดียว สิ่งสำคัญที่ Road Glide ทุกรุ่นนะครับ ทุกซีรีส์ของเขาทุกรุ่นของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาออกแบบมา ตัวขายึดของเขาเนี่ยตัว body ของเขาเนี่ยสามารถที่จะยึดได้ทุกทิศทุกทางเลย ไม่ว่าจะเป็นแขวนตั้งแบบนี้นะครับ หรือจะยึดฝั่งซ้ายหรือจะยึดฝั่งขวา อ่าสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ถือว่าตอบโจทย์การเดินทางเลยทีเดียว เรื่องของแสงของเขาอ่าเขามี step ด้วยนะ step flashing นะครับ สามารถที่จะแฟลชไฟได้โดยไม่ต้องเปิดอ่าสปอตไลท์เลยนะครับสามแฟลชก่อนได้เลยนะครับอ่าตัวแฟ้มล็อกอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ให้มาเลยในชุดนะครับ ติดตั้งบริเวณนี้แบบนี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวเราเราดูแสงของคร่าวๆนิดหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บสตาร์ทรถนะครับ นี่สตาร์ทรถหน่อยนะครับ ในกรณีอย่างที่บอกนะครับว่าเวลาที่เราขับขี่มาแล้วอยู่ตรงสี่แยกแล้วเราต้องการที่จะแฟลชไฟให้กับฝั่งตรงข้ามได้เห็นเลยนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะเปิดไม่ต้องเปิดสปอตไลท์นะครับ สามารถที่จะแฟลชได้เลยปึ๊บนี่ฮะ อ่ากดปุ่มแฟลชได้เลยนะครับ เมื่อขอทางเรียบร้อยแล้วเราก็ปิด นะครับ นี่ครับปิดเท่านั้นเลยนะครับอ่ะแสงของเขาจะเป็นแสงสามระดับนะครับ แสงขาวเหลือง นี่ฮะ ครับ อีกระดับหนึ่งครับขาวสูงครับ และแสงเหลือง อ่ะหลายคนคงมีคำถามนะครับว่าแสงของเจ้า Road Glide เค ดี หนึ่งห้า ถ้าไปใช้งานจริงในที่มืดๆนะครับ แล้วก็วิ่งจริงๆเนี่ยแสงของเขาจะออกมาประมาณไหนเอาไปลองลองไปดูแสงจริงในการใช้งานจริงครับไปดูครับ โอเคอ่ะ ในเมื่อเราดูแสงกันมาแล้วนะครับว่าเจ้ารถไกด์ เค ดี หนึ่งห้า เนี่ยเวลาใช้งานจริงแสงของเขาจะออกมาเป็นประมาณไหนนั่นเองนะครับอ่ะดูด้านนี้ครับพี่มอส ไหนๆเราสตาร์ทรถแล้วคันนี้มีแตรไหม
อันนี้ไม่มีครับพี่ดก
อ่าแตรไม่ได้เปลี่ยนนะครับโอเคอ่ะตัวนี้นะครับเป็นชุดอ่าชุดชาร์จ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับสองพอร์ต นะครับเป็น fast charge นะตัวนี้ support fast charge แล้วเรียบร้อยนะครับบอกโวลต์แบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับและเราทำการปิดเปิดได้นะครับฝาเป็นฝาปิดแบบกันน้ำหุ้มนอกอย่างนี้ถือว่าปลอดภัยนะครับแล้วก็กรณีที่เราดับเครื่องยนต์ นะครับเราต่อเข้า เอ ซี ซี ให้เรียบร้อยแล้วดับเครื่องยนต์ตัวนี้ตัดการทำงานด้วยนะครับก็เป็นเรื่องของ safety ไปอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่ากรณีที่เราลืมปิด ตัว ยู เอส บี นะครับตัวนี้ตัดไฟการทำงานให้นั่นเองนะครับอ่ะไหนๆเราอยู่บริเวณนี้แล้วครับลูกค้าเลือกใช้ชุดยึดโทรศัพท์เป็นงานของ Peak Design อย่างที่บอกว่าคันนี้เนี่ยเน้นของพรีเมียมแล้วก็ต้องการของที่ดีแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ Peak Design ถือว่าแจ่มสุดแล้วก็ดูหรูหราดูเรียบร้อยที่สุดรวมไปถึงความแข็งแรงมาพร้อมกับตัวกันสั่น นะครับใครอยากดูรีวิวเจาะลึกการใช้งานของ Peak Design นะครับว่า Peak Design ใช้งานเป็นยังไงนะครับแล้วก็รีวิวเจาะลึกทักเข้ามาได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ส่งรีวิวให้นะครับแต่ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ที่สุดนะครับแล้วก็เรียกว่าดูหรูหราเรียบร้อยที่สุด ถัดมาทางด้านซ้ายนะครับก็คือเป็นชุดอะแดปเตอร์นะครับพร้อมกับที่วางแก้ว นะครับทำงานอะแดปเตอร์ที่วางแก้วของ Panther นะครับแล้วก็ตัวชุดที่วางแก้วแบบพรีเมียมพรีเมียมหนาๆแบบนี้เลยตัวนี้เราไม่ได้แถมนะใส่ให้ดูอันนี้เป็นงานเอยเป็นเป็นอ่าเป็นแก้วของช่างที่ร้านเรานะครับใส่ให้ดูว่าเขาสามารถที่จะใส่ก้นแก้วเยติได้ประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ปรับไซส์นะครับ ปุบเข้าเพื่อจะใส่ขวดน้ำเป็นลักษณะอ่าเป็นไซส์ของขวดได้นั่นเอง นี่อ่ะปรับหมุนนะครับคลายวางนะครับแล้วก็กดสักหน่อยนึง นี่นะครับทำจากเหล็กหนานะครับแล้วก็ถือว่าอ่าตอบโจทย์การเดินทางเลยทีเดียวสวิตช์ของ Road Glide อ่ะลืมบอกเมื่อกี้นี้นะครับเป็น wireless switch นะครับตัว wireless switch ตัวนี้เนี่ยเราติดตั้งให้อยู่บริเวณใกล้กับมือจับนะใกล้กับประกับนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้นิ้วโป้งในการเปิดปิดสปอตไลท์ได้เลยโดยไม่ต้องเอื้อมนี่ฮะ ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียว โอเค อ่ะไล่ลงมาครับอ้าวกระจกลืมไปบอกไปกระจกตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะพับได้นั้นเพื่อนนะนี่ฮะ พับหุบเข้ามาได้จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะครับทั้งสองข้างเลยเริ่มอันนี้หุบแล้วยัง พับหุบเข้า เชือก นี่ นะครับ เอาวางปึ๊บ โอเค อ่ะตีนเป็ด ครับตีนเป็ดเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เป็นงานของ Panther ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับมีตีนเป็ดแล้วก็จะอุ่นใจนะครับเวลาจงเวลาจอดแล้วก็ดูรู้สึกว่าจะอ่ามั่นใจมากขึ้นนี่ฮะติดตั้งเรียบร้อย โอเค อ่าโช้คไล่ไปแล้วด้านนี้ด้านนี้พี่มอส ด้านนี้ครับ อ่าตัวนี้นะครับเราเรียกว่าการอ่าชุดแกนกันล้มอ่าชุด แกนกันล้มข้างท่อนะครับชุดกันล้มข้างท่อเป็นงานของ GTR ติดตั้งให้เรียบร้อยบริเวณนี้เลยนะครับช่วยเวลาอะไรช่วยเวลาที่เราเลี้ยวนะครับทิ้งโค้งเข้าโค้งเนี่ยอ่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สัมผัสพื้นก่อนกรณีที่เราเอียงมากเกินไปนะครับจะไม่ใช่ว่าตัวท่อไปโดนไปโดนพื้นนั่นเองนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งอ่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลาติดตั้งแล้วเนี่ยก็ดูหล่อดูดูมันมีอะไรขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งเลยทีเดียว โอเคปี๊บอลูมิเนียมนะครับชุดปี๊บลูกค้าเลือกใช้เป็นปี๊บห้าสิบห้าลิตรเป็นงานของ Panther นะครับสามารถที่ใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนะครับแต่สิ่งสำคัญคือตัว rack ท้ายนะครับ rack ท้ายชุดนี้เราทำให้พิเศษสำหรับคันนี้โดยเฉพาะก็คือ rack ท้ายงานของ Panther นะครับนี่ฮะ ตัว rack ท้ายตัวนี้เราปรับองศานะครับให้องศาเนี่ยเกือบที่จะระนาบนะครับเก้าสิบองศาไปกับพื้นถนนนะครับแต่ยังให้ความเอียงอีกนิดนึงนี่นะครับ สิ่งสำคัญคือเราไม่ให้ตัวปี๊บเนี่ยถ้ามันเป็นไปตามองศาของตัว การตกหรือมือจับตัวเนี้ย นะครับมันจะทำให้ตัวปี๊บเนี่ยถ้าใครใช้ พี ซี เอ็กซ์ กันอยู่จะเข้าใจนะครับว่าปี๊บถ้าเราไปติดตั้งตามองศา นะครับของตัว rack ตัวตัวตัวการตกตัวนี้นะครับตัวปี๊บเนี่ยมันจะเทไปข้างหน้านะครับเอียงไปข้างหน้าและจะทำให้ตัวชุดเบาะและชุดปี๊บเนี่ยไปเบียดคนซ้อน นะเพื่อนนะ อ่าองศามันก็จะประมาณนี้เลยอ่าดูองศาอีกทีนึงพี่มอสด้านนี้หมดแล้วค่ะ มองด้านข้างเต็มๆเลย อ่าถอยหลังไปเห็นไหมนี่ครับองศานี้จะเป็นองศาที่ดีที่สุดแล้วก็เรียกว่าไม่ตรงเกินไปนะครับไม่เบียดเกินไปนั่นเอง ติดตั้งเบาะพิงให้เรียบร้อยครับ โอเคอ่าดูภายในครับ ชุดปี๊บ นะครับให้กุญแจมาสองดอกนะครับไขได้ทั้งเปิดฝาไขด้านบนสำหรับเปิดฝาไขด้านล่างสำหรับถอดตัวปี๊บออกจากตัวรถครับกดกดล็อกครับ กดสลัก safety เก็บสลักครับเปิดฝา อ่านะครับห้าสิบห้าลิตรสามารถใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบแล้วก็เหลือพื้นที่อีกเกือบครึ่งเลยประมาณนี้ นี่ สายรัดกันกระแทกให้มาในชุดเลยนะครับตัวปี๊บที่ฝาเนี่ยก็จะมี inner มาให้สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็ที่ตัว body ก็จะให้ inner มาด้วย ถอดออกมาทำความสะอาดได้เช่นกัน นะครับ โอเคปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเราเราลืมหมวกที่เดี๋ยวก่อน กรณีที่เราต้องการถอดปี๊บออกจากตัวรถครับ ปิดฝาครับ ล็อกครับ นะครับแล้วก็ เอากุญแจดอกเดียวกันนี่แหละกดล็อกที่ตัว ชุดล็อกด้านล่าง นะครับแล้วก็กดสลัก safety ตรงนี้ เก็บสลักก่อน นะครับ แล้วก็จับปี๊บดึงถอยหลังตรงๆเลย แบบนี้ครับนี่แล้วเราก็จับ ถือปี๊บแบบนี้ได้นี่ฮะ โอเคในส่วนของตัวปี๊บ ห้าสิบห้า ลิตร Panther จะให้ถาดแบบไซส์ เอ็กซ์ แอล มานะครับ ข้อดีของคือถาดไซส์นี้นะครับ ตัวนี้ซีรีส์นี้เนี่ยสามารถที่จะใส่ตัวปี๊บ หกสิบห้า ลิตรได้ด้วย นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากที่จะขยายปี๊บโดยไม่ต้องเปลี่ยนถาด ก็ซื้อปี๊บ หกสิบห้า ลิตรอีกสักหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสลับกันใช้ระหว่างในเมืองกับนอกเมืองได้ ตัวชุดล็อกถาดชุดล็อกของปี๊บตัวนี้นะครับ เอามาวางอยู่บนถาดตัว rack ของ Panther นี่ครับ ปรับองศาให้เรียบร้อย ระยะเปิดเบาะปกติเลย นะครับนี่เวลาใส่ตัวปี๊บกลับนะครับ ให้ชุดสลักที่ตัวถาดที่ตัวปี๊บเนี่ยเข้าตัวเดียว พร้อมกัน นะครับ ชึบ อ่าเล็งให้ดีสี่จุดให้เขาเข้าพร้อมกัน นะครับ อ่าก่อนที่เราจะล็อกเนี่ยเราตรวจสอบก่อนนะว่าเขาเข้าล็อกทุกจุดแล้วเรียบร้อย โอเคหลังจากนั้นนะครับเอาชุดล็อกลงมาเกี่ยวกับตัวถาดตัวนี้ฮะ เนี่ย แล้วก็ดึงกลับปึ๊บ ล็อกปี๊บตัวนี้ทุกครั้งนั่นเพื่อนนะกันเขาดีดตัวนะครับ อ่า โอเคแล้วก็มาที่ไฮไลท์อีกหนึ่งรายการนะครับก็คือชุดเบาะนั่งแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเราเรียกว่า Comfort Seat Touring Comfort Seat นะครับชุดเบาะชุดนี้นะครับเราส่งไปทำจากร้านดังนะครับ Race Line Touring นะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าออกแบบมาเพื่อการเดินทางโดยเฉพาะนะครับบริเวณตรงจุดคน คนขี่ตรงส่วนตัวนี้นะครับเราทำการฝังเจลให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่วนในส่วนของคนนั่งคนซ้อนนะครับก็ฝังเจลให้เรียบร้อยเช่นกันหนังที่ใช้นะครับเป็นหนังแนปป้าอิตาลี นะครับหนังแบบพรีเมียมพรีเมียมเลย นะครับแล้วก็ตัดลาย นะครับตัดลายลวดลายด้วย หนังแล้วก็หุ้มหนังเป็นหนังลายเคฟล่านะครับ ปักธงชาติอิตาลีให้ดูหรูหราขึ้นมานะครับ เป็นการเอาเบาะโครงเดิมแท้ๆของเดิมนี่แหละครับเอาไปทำนั้นเพื่อนนะ ทรงที่เราเห็นว่าสูงขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่พลาสติกแข็งนะครับอย่างที่บอกว่าเราเน้นการเดินทางสำหรับคันนี้เป็นหลักนะครับทรงที่เห็นว่าสูงขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นการเสริมฟองน้ำทั้งก้อนเข้าไปนี่ฮะ ก็จะได้ความนุ่มขึ้นมานะครับ ได้ความนุ่มขึ้นมาที่สำคัญนะครับการทำเบาะนะครับการทำเบาะหรือการเรียกว่าเปลี่ยนหนังหุ้มหนังใหม่แล้วก็จัดทรงแบบนี้เนี่ยเรามีการ หุ้มพลาสติกกันน้ำก่อนทุกครั้งที่จะหุ้มหนังจริงนะเพื่อนนะเพราะฉะนั้นเรื่องกันน้ำนี่ก็สบายใจได้เลย การส่งก็จะประมาณนี้เท่ๆนะครับแล้วก็ เปิดได้ปกติเลย ปึ๊บนะครับสีอยู่นี่ นี่ครับเปิดปกติเลย อ่าดูภายในดูด้านนี้หน่อยครับพี่มอส นะครับ เย็บมาอย่างดี นี่เลยครับ Race Line Touring ชื่อนี้การันตีความ อ่าเรียบร้อย นี่ฮะอ่าอีกหนึ่งรายการเกือบลืมไปพี่มอสนะครับ แน่นอนว่าติดไฟสปอตไลท์ที่ร้าน Touring Edition และอุปกรณ์เสริมที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราแนะนำให้ติดตั้งชุดกล่อง fuse hub นี่ฮะติดตั้งบริเวณนี้สำหรับ PCX เราแนะนำให้ติดตั้งบริเวณนี้นะครับ เพื่อจากว่าอ่ามันจะเป็นตำแหน่งที่เหมาะที่สุดในการวาง fuse hub นี่ครับ อ่าเก็บสงเก็บสายเข้าอ่าสายส่งสายถักให้เรียบร้อยเลย โอเคปึ๊บ เรียบร้อยอ่ะออกเดินทางได้นะครับ สนนราคาเซตนี้ทั้งเซตนะครับ Masterpiece สำหรับ PCX หนึ่งหกศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่ว่าจะเป็น gen ไหนก็สามารถทำได้นะ แต่งให้เป็นแบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ราคารายละเอียดสินค้าแต่ละรายการไว้ให้ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ แล้วก็จะทำสรุปรวมราคาเป็นราคาเซตนี้ให้ด้วยทั้งเซตเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ